สวัสดีนักเรียนทุกทุกคนนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะฮะครูก็จะมา แนะนำนะครับ วิธีการในการสร้าง ตัวการ์ตูนนะครับจาก รูปทรง ง่ายๆนะครับรูปรูปทรงเบื้องต้น ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ขั้นตอนวิธีการมีอะไรบ้างนะครับก็ อย่างแรก จะขอแนะนำเครื่องมือก่อนนะครับว่า ในการ สร้าง ผลงานชิ้นนี้นะครับมีการใช้เครื่องมืออะไรบ้างนะครับก็เริ่มจากตัวแรกเลยแล้วกันนะครับเครื่องมือชุดแรกที่เราจะใช้งานก็คือเครื่องมือที่ใช้สร้างรูปทรงเลขาคณิตนะครับพื้นฐานนะก็จะมีสามตัวที่เราใช้งานเลยเป็นลำดับแรกก็คือ rectangle นะครับ rounded rectangle แล้วก็ ellipse tool นะครับ ก็ไล่ไปเลยสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมขอบมนแล้วก็วงกลมนะครับสองนะครับก็คือ เอ่อ เครื่องมือ ที่เรียกว่า shape builder นะครับ สามนะครับ เป็นเครื่องมือที่เรียกว่า path finder นะฮะ แล้วก็ สุดท้ายครับคือคำสั่งที่ใช้สำหรับในการ จัด สลับลำดับของ วัตถุบน พื้นที่ทำงานนะครับ อ่ะ เครื่องมือทั้งทั้งทั้งสี่ตัวนะครับที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวทีนี้ขั้นตอนวิธีการทำเรามาดูกันว่าทำยังไงนะครับโอเคก็เริ่มเลยนะครับ เริ่มจากการตั้งค่า งานซะก่อนนะครับตั้งค่าหน้ากระดาษซะก่อน โอเคพอเราตั้งค่าหน้ากระดาษได้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างแรกที่เราจะทำก็คือ เอ่อเราจะสร้างรูปทรง เลขาคณิตขึ้นมาก่อนทั้งสามรูปที่ได้พูดไปนะครับ ก็รูปแรกก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส หนึ่งรูปนะครับ ขนาดกำลังดี สองนะครับ สี่เหลี่ยมขอบมนนะครับเราจะทำเป็นรูปแคปซูลขึ้นมาวิธีการใช้ก็เลือกที่เครื่องมือจากนั้นก็ใช้ใช้เมาส์เนี่ย คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กำหนดขนาดเลยครับว่า เอ่อเราต้องการขนาด เท่าไหร่นะครับในที่นี้ก็ขอกำหนดเป็น สอง สองละกันสอง สี่แล้วก็ สาม นะครับ โอเคไป อ่า สุดท้ายก็คือวงกลมนะครับ สร้างวงกลม ขึ้นมาหนึ่งวง โอเค เรา เราได้แล้ว สามรูปนี้จะเป็นรูปต้นแบบนะครับ ก็เอาไว้ที่มุมนี่แหละ จะได้ไม่ขวางทางเรานะฮะ ที่เหลือรูปอะไรต่างๆนานาเนี่ย เราจะใช้วิธีการ Copy นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมา ก็เริ่มจากลำดับแรกนะครับ ส่วนหัวของตัวการ์ตูนก่อนก็ทำการ Copy รูปนี้ขึ้นมาหนึ่งรูป การ Copy ก็คือกด Ctrl C Ctrl V นะครับ ปกติตามปกติเลยฮะ จากนั้นนะครับ ให้ทำการเปลี่ยนสีนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าสีของ เป็นส่วนหน้านะครับ แล้วก็เปลี่ยน ใช้เมาส์เนี่ย ดับเบิลคลิกตรงนี้ครับ คลิกคลิก แล้วก็ทำการเปลี่ยนสีนะครับ ให้ใกล้เคียงกับ สีของ ผิวมนุษย์ละกันนะครับ ประมาณ ประมาณนี้แล้วกันอ่ะ จากนั้นนะครับ ใส่สีแล้ว จะสังเกตว่ายังเหลือเส้นขอบอยู่เนาะ สีดำนะครับ เส้นขอบนี้เรา เราไม่ต้องการจะให้มันปรากฏอย่างนี้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมา ทำให้ ตัวการ์ตูนเราเนี่ยไม่สวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะปิดเส้นขอบไปที่การนะครับ เมาส์มาคลิกที่บริเวณตรงนี้นะครับหนึ่งครั้ง สังเกตว่ามันจะเด้งขึ้นมาด้านหน้านะ จากนั้นก็กดปุ่มนี้นะครับหนึ่งครั้ง เส้นขอบก็จะหายไปนะ อ่ะ ทีนี้ครับ ส่วนถัดไปครับทำการ Copy วงกลมขึ้นมาหนึ่งวง จากนั้นนะครับ เปลี่ยนสีวงกลม ให้เป็นสีดำ แล้วก็อย่าลืมปิดเส้นขอบของ วงกลมทิ้งไปด้วยนะครับ ปิดเส้นขอบ เปลี่ยนสี วงกลมเป็นสีดำ <coughs> โอเค ปรับขนาดให้ พอเหมาะพอดีนะครับ จากนั้นลากมันมาวาง ซ้อน กันแบบนี้นะครับ ทีนี้ ต่อมานะครับ เราจะทำการสลับตำแหน่ง วงกลมเนี่ย ให้ไปอยู่ข้างหลัง รูปนี้นะครับ วิธีการก็คือ ตอนนี้เราคลิกที่วงกลมอยู่นะ จากนั้นคลิกขวานะครับ ใช้คำสั่ง arrange นะครับ แล้วก็เลือก send to back ก็จัดตำแหน่งให้ดีครับ สังเกตว่าเป็นลักษณะของผมแล้วเป็นทรงตรงนี้จะเป็นทรงผมนะครับ เอ่อ ทรงผมเนี่ย คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีดำก็ได้นะนะครับ เอาตามใจแล้วกันนะครับ ว่าใครใครชอบ สีผมสีอะไรก็ จัดเลยตามนั้นนะครับ อ่ะ จากนั้น Copy วงกลมเพิ่มขึ้นมานะครับ สัก สี่ห้าวงแล้วกันนะ Copy ขึ้นมาก่อน ถ้ามันขาดหรือเกินยังไงก็เดี๋ยวเราเพิ่มหรือ ลบทิ้งได้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ทำการลดขนาดวงกลมลง แล้วก็ ลองเอาวงกลมลงมาวางนะครับ จัดแต่งให้เป็น ลักษณะของ ทรงผมนะครับ ใช้จินตนาการส่วนตัวแล้วกันนะครับ อืม อ่า ก็ดูเป็น เป็น เป็นผมแล้วนะครับ ย่อลงไป นะครับ นี่ ใหญ่ไปหน่อย อ่า นะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ อืม อ่า เราได้ส่วนผมแล้ว <laughs> ทีนี้ ลำดับถัดไปที่เราจะทำคือรายละเอียดบน บนหน้าแล้ว ก็คือ ลูกตาก่อนละกัน Copy วงกลมขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ย่อขนาดลง มาวางก่อน จากนั้นก็ Copy เพิ่มนะครับ โอ้ใหญ่ไป ดูแล้วตลกนะครับ ก็ย่อลงซะ อ่ะ โอเค ใกล้เคียงได้อยู่ นะครับ ตา <coughs> จมูกนะครับ อ่า จมูกเราก็จะ Copy รูปนี้ เพิ่มขึ้นมา แล้วก็จัดการ ย่อมันลงนะครับ จากนั้น เดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยนสีมันหน่อยนะครับ ให้มันเข้มขึ้น เพื่อให้มัน ไม่กลืนไปกับ ผิวหน้านะครับ มันก็จะได้ดูโดดขึ้นมา อ่า ใหญ่เลย เป็นจมูกโน้ตอุดมเลย อ่า ย่อลงหน่อย โอเค อ่ะ ย่อลงไป จมูกสั้นไปไหม ยืดออกครับ โอเค จมูก ปากนะครับ ก็ copy ลูกตาก็ได้ ขยายออก ทีนี้ปากเนี่ย เราจะทำให้ปากเป็นลักษณะของยิ้มนิดนึงนะครับ ปากยิ้มยิ้มนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะใช้ สี่เหลี่ยมเนี่ย เข้ามาช่วยนะครับ ใช้สี่เหลี่ยมเข้ามาช่วย อ่า ก็ทำการ copy สี่เหลี่ยมมาเลยครับ หนึ่งรูป copy สี่เหลี่ยมมาหนึ่งรูปนะครับ จากนั้นนะฮะ เราทำการพลิก หมุนสี่เหลี่ยมนิดนึง ให้มันเอียงๆนะครับ จากนั้นนะฮะ ย่อลงมา จากนั้นเอาสี่เหลี่ยมมาวาง ซ้อนกับวงกลมในลักษณะประมาณนี้ นะครับ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดการ วัตถุสอง สองอันนี้ วงกลมกับสี่เหลี่ยมนะครับ ให้ไปที่ Windows นะครับ เพื่อที่เราจะเปิดเครื่องมือนะครับ ที่ชื่อว่า Pathfinder นะครับ ขึ้นมา อ่า Pathfinder ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้จะใช้งาน Pathfinder จัดการวัตถุสองตัวนี้ อ่า เรากดเลือกก่อน อ่า เลือกสี่เหลี่ยม จากนั้นกดชิปนะครับ ค้างเอาไว้ แล้วมาคลิกเลือกที่วงกลม จากนั้นนะครับ เลือกที่ minus front กดลงไปนะครับ โปรแกรมก็จะตัด ส่วน สี่เหลี่ยมทิ้ง รวมถึงตัดตรงนี้ด้วยคล้ายๆกับทาบกระดาษแล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัดนะครับ อ่ะ นี่ เราได้แล้ว ปากมีปากก็ต้องมีลิ้นนะครับ ลิ้น เราจะทำลิ้นแล้ว ลิ้นเราก็จะใช้วงกลมเหมือนกันนะครับ Copy ขึ้นมา <coughs> ลิ้นของเราก็จะเป็นสีแดงนะครับ เลือกสีแดง จากนั้นนะครับ เอาวงกลมมาซ้อนกันแบบนี้ อ่ะ จากนั้นนะครับ ทีนี้ เราจะไม่ใช้ Pathfinder แล้ว ถ้าใช้ Pathfinder เนี่ยมันจะมีขั้นตอนวุ่นวายยุ่งยากไปอีกนะครับ เราจะใช้เครื่องมือ อีกตัวหนึ่งนะครับ พูดไปแล้วตอนแรก ชื่อว่า Shape Builder นะครับ ก่อนอื่นเลยเลือก ปากก่อนสีดำตรงนี้ กดชิปค้างเลือกวงกลมสีแดงนะครับ ทีนี้มาใช้ เลือกเครื่องมือ Shape Builder เนี่ยครับ ตัวนี้ เครื่องมือจะเป็นเมาส์แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะลบส่วนนี้ทิ้งนะครับ เนี่ย พอเมาส์มาชี้มันจะแรงเงาขึ้นแบบนี้ แต่ก่อนอื่น ก่อนจะกดลบนะครับ ให้นักเรียนกดปุ่ม Alternate ค้างนะครับ กด Alternate ค้างไว้ เครื่องหมายบวกจะเป็นลบเห็นไหม จากนั้นคลิกหนึ่งครั้งครับ อ่า นะครับ เราก็จะได้ลิ้นเพิ่มขึ้นมา โอเค ส่วนหัวเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ไปส่วนตัวบ้างนะ ส่วนตัว แล้วก็ใช้รูปจากตรงอันนี้ก็ได้ ตัวเนี่ยก็จะยังไงดี ต้องสั้นหรือยาวกว่าดี เอ่อต้องยาวอีกหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวมันจะตลกนะ อ่ะ ยาวอีกนิดนึง เดี๋ยวหดหน้าขึ้นไปหน่อยอ่ะ โอเค ให้หน้าหดขึ้นไปหน่อย อ่ะ ส่วนตัวนะครับ <coughs> ตัวเนี่ย ใส่เลือกสีเลย กำหนด สมมุติว่าใส่เสื้อสีส้ม ตัวการ์ตูนนะครับ ส่วนตัวเราทำแค่นี้แหละ เป็นรูปแค่นี้ อ่ะ มาคอบ้างนะครับ คอ ก็ copy ขึ้นมานี่แหละ นะครับ แล้วก็ย่อขนาดลง เปลี่ยนสีซะนะครับ สีเดียวกับอันนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าให้มันใกล้เคียงกัน ก็ลองเลือกดูนะครับ อ่ะ โอเค แต่ถ้าคอมันอยู่อย่างเงี้ยมันก็คงจะตลกนะครับ เพราะเหมือนเดิม ถ้าแบบนี้เราก็จะใช้คำสั่ง arrange นะครับ เราใช้ไปแล้วตอนแรกนะ ขวานะครับ arrange send to back นะครับ จัดให้ดีๆซะก่อน อ่า จากนั้นนะครับ เสื้อเนี่ยส่วนตัวเนี่ยมันก็ควรจะไปอยู่ด้านหลังอันนี้นะครับอ่าก็ send to back ลงไปเห็นไหม ก็ได้เป็นส่วนตัวแล้ว ส่วนขาบ้าง นะครับทำขาขานี่ยิ่งง่ายเลย อ๋อขอโทษที เดี๋ยวเราทำกางเกงก่อน มันจะมีส่วนที่เป็นกางเกงอยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับ กางเกง อ่าเรา copy อันนี้ซ้อนขึ้นมาก่อน แล้วเปลี่ยนสีซะให้เป็นสีดำนะครับ อ่าจากนั้นเอามาวางซ้อนกลับที่เดิม จากนั้น นะครับ สี่เหลี่ยมมา copy สี่เหลี่ยมมา เอาสี่เหลี่ยมมาวางเลยครับ ปรับขนาดซะ นะ จากนั้นครับ ทำคล้ายๆกับทำลิ้นนะครับ ทำคล้ายๆกับทำปากนะครับ กดรูปนี้ กดสี่เหลี่ยม จากนั้น เลือก minus front นะครับ นะ ได้เป็นกางเกงแล้ว ส่วนขานะครับก็ใช้สี่เหลี่ยม copy สี่เหลี่ยมมา ย่อลงซะนี่ ขาก็เป็นสีดำนะ อ่าเป็นสีดำเขาใส่กางเกงอยู่อ่าดำ copy มานี่ โอเคอ่านี่ ขอดูต้นแบบแป๊บนึง อ๋อโอเคโอเค ขาใหญ่ไปหน่อยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ขา ยาวไปไหมอ่ะโอเคอ่ะประมาณนี้ครับ รองเท้าบ้างนะครับ ขาเสร็จแล้ว รองเท้า ก็ใช้วงกลมนะครับ วงกลม สีอะไรก็ว่าไปใส่รองเท้าสีฟ้าแล้วกัน อย่าลืมปิดเส้นขอบให้หมดนะครับ ใช้สี่เหลี่ยมมารองเท้า ขยายสี่เหลี่ยมขึ้นมา นี่เลย เอาเอา อ่ะ วางครึ่งทับกันแบบนี้เลยครับ จากนั้นครับ ใช้ Pathfinder เหมือนเดิม Pathfinder เหมือนเดิม อ่า ผิดด้านขอโทษ ต้องด้านนี้ อ่า ด้านล่างนี่ ตัดเห็นไหมครับ ได้แล้ว รองเท้า เออ เอามา วางครับ นี่ ปี้ ปี้ นะ โอ้มันจะไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่นะ ไม่เป็นไรครับ ส่วนแขนนะครับ แขนก็ รูปแคปซูลนี่แหละ อืม ก็ปรับขนาดซะให้มัน คิดว่ามัน โอเคนะ ปรับขนาดก่อน แขนก็ ก็จะเป็นสี สีเดียวกับเสื้อนะครับ สีส้ม ส้มไหนวะ อ่า ส้มนี้ ก็อย่าลืมปิดเส้นขอบด้วยนะครับ นี่ อ่า ก๊อปปี้เลย จึ๊บ สองข้าง แล้วก็หมุนเลยครับ เราอยากได้แขนให้มัน มี รูปร่างสรีระยังไงก็ว่าไป อืม นี่ เราก็เอามาต่อกันแบบนี้ ออกไหมอ่า ประมาณนี้ครับ ไปเลย ก็วางให้มันสม วางให้มันดูแล้วมัน มันเนียน อ่า อืม เอ่อก็จะตรงนี้ก็ <laughs> ขอเวลาเล็งนิดนึงอาจจะเงียบไม่ได้พูดอะไรนะครับ อ่ะ แบบนี้พอจะมองภาพออกเนาะ ว่าแขนทำยังไงนะครับ ส่วนมือนะครับ เราก็ ใช้พวกนี้แหละครับ เนี่ย copy มาฮะ เอาใหม่ดีกว่า เอารูปใหม่ดีกว่า ใช้ตัวนี้แหละ อ่า ก็อืม ใช้ copy มานะครับ แล้วก็ย่อมันลง ย่อมันลงครับ ก็ จัดการเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสี สีเนื้อ อ๋อเอาไป อ่ะ นะ อ่า send to back เพื่อให้ดูดีหน่อยนี่ อ่า อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ โอ้ อีกฝั่งหนึ่ง เราก็หมุนกลับมา send to back เหมือนกัน นะ นี่ ได้แล้ว รูปตัวการ์ตูนนะครับ ง่ายๆ หนึ่งตัว คือ อาจจะไม่ สวยงามเป๊ะเหมือนรูปแรก เพราะว่า อันนี้ค่อนข้าง ทำแบบรวดเร็ว ไม่ได้ประณีตเท่าไหร่นะครับ ก็ เพื่อให้ นักเรียนเห็นวิธีการในการใช้งานนะครับ ว่าขั้นตอนการทำงานทำยังไง ใช้เครื่องมืออะไรบ้างนะครับ อ่ะ ก็ ลอง ศึกษา นะครับ วิดีโอนี้ดูแล้วกันนะครับ ว่า ขั้นตอนมีอะไรบ้างเนี่ย ขั้นตอนพวกนี้ก็จะเป็นเบสิกของการใช้โปรแกรม Adobe Illustrator นะครับ สำหรับเพื่อจะไปในงานชิ้นที่มัน ซับซ้อนมากขึ้นไปกว่านี้นะครับ โอเค ก็ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ